啊，对。 ไพพงข้ามแนวไปเลยเป็นหมอลำไปเลย กานักสามานล Thank you. belon tadi pihak เจ้า ini เด้ออ่า 开。<Right. S 2> right. ซอยนี่นะคะสักรู่เดียวนะ